ผัดวุ้นเส้นหมูใส่ไข่หนึ่งกล่องเลิศเป็นกับข้าว อันนี้จริงจังนะ เพราะว่า มอตออยู่ อันนี้งานลูกค้า
เอามันเปื้อนอะไรไหมน่ะ
อะไรอ่ะ
นะเปื้อนไหมล้างมันหน่อยจะใส่ไข่ครัวเดี๋ยวใส่ตรงนี้ ใส่ไข่ทั้งสองใบนะใบนึงน้อยนะ
แม่ค้าบอกว่าใส่ไข่สองใบเนาะใบหนึ่งน้อยไป ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนาะ
อยากให้ลูกค้าติด
ร้านอื่นใส่กี่ใบไม่รู้ร้านเราใส่สอง อันนี้มันเป็นหมูอะไรหมูชิ้นหรือหมูสับ
หมูชิ้นเขาไม่ได้เน้นเนี่ยเขาไม่ได้เน้น
อ๋อไม่ได้เน้น
เขาเน้นว่าหมูสับแล้วก็ใส่หมูชิ้นไป สุกๆสุกๆแล้วก็ ใส่กระเทียมหน่อยเพื่อความหอม น้ำมันเลือดหน่อยนะ
น้ำมันหมู
ให้หมูสุกก่อน ไม่ได้ใส่เส้นไป
ผัดให้หมูสุกก่อน ใส่วุ้นเส้นวุ้นเส้นแช่ก่อนนะอันนี้ไม่ใช่วุ้นเส้นสดนะแต่ว่าใครจะใช้วุ้นเส้นสดก็ได้
น้ำซุปใส่ไหม ใส่ลงไปช้อนหนึ่ง มันจะได้นิ่มอีกหน่อยน้อย
ใครจะใช้วุ้นเส้นสดก็ได้นะ
เส้นสดมันจะไม่ค่อย
วุ้นเส้นสดแต่ต้องผัดเร็วๆ
จะเปื่อย ใช่
แต่ว่าฉันชอบกินวุ้นเส้นสดมากกว่า
มันจะเละมันเส้นสด ทำเพิ่มสีสัน
ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน ผัดวุ้นเส้นของเรานี่อร่อยจะตายเนาะฝรั่งเขาเอาไปติดโผอันนั้นได้ไงอาหารที่ยอดแย่อะไรน่ะ
แย่อะไรของ
ฉันไม่ยอมนะฉันกินมาตั้งแต่เด็ก
อร่อยจะตาย
เออ
นี่ใส่ซอสมอ
ใครเขาคิดว่าใครเขา เป็นคนอันนี้ ตั้งโผตั้งอะไรเนี่ย ใครเขาโหวตใครเขาเป็นคนโหวต จะตบให้กระบาลลั่น
ไม่เอาเล่นมากินหน่อยนะเอต้ม เพื่อความแน่ใจ นิดนึง โรยให้หมดเลย
แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ตั้งโอเนาะ
ตั้งโอเนี่ย
เลิศเลิศ
ใส่หมด มีเท่าไหร่ก็ใส่ไป
ผัดให้เข้ากันแป๊บเดียวเลยเห็นไหมสีสันน่ากินจะตายผัดวุ้นเส้นของประเทศไทยเนี่ย ไปเสิร์ฟ
มันจะไม่ถนัดไม่ใช่อะไร
เลิศเต็มกล่องเต็มเต็มมาก ผัดวุ้นเส้นประเทศไทย เลิศ ส่งประกวดค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดเอาไว้ในบันทึกในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแกเลิศไปแกให้ลูกค้า enjoy